Everybody get your fucking hands up.
อ๋อแล้วก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไนท์คนเดิมนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาแจก add-on เหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่ง add-on ที่เราจะมาแจกวันนี้นะครับ ก็คือ add-on ทางด้านของเกราะล่องหนนั่นเอง ตามชื่อคลิปเลยครับ ตามปกคลิปเลยเนาะ add-on นี้จะเป็น add-on เกราะล่องหน ซึ่ง ผมทำขึ้นมาเองโดยเฉพาะเลยเนาะเพราะว่า คือแบบเป็นคนชอบดู skin ไงแล้วแบบเพราะใส่เกราะแล้วแบบ skin มันบังอ่ะเอ้ยเกราะมันบัง skin นะไม่ชอบก็เลยแบบทำขึ้นมาเองเลยนะครับ เอาล่ะ ก่อนที่ไปดู add-on นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอเนาะ โอเค ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันเลย อ่ะ ก็มันจะมีทั้งทุกชุดเลยนะครับ คือใส่ได้ทุกชุดเลยเนาะ อ่ะ มาดูกัน เริ่มจากชุดแรกนะครับเกราะหนังเนาะ โอเคทำการใส่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับผู้ชม เห็นเปล่าเป็นไง เดี๋ยววันหนึ่งจะปรับให้ดูกัน นี่นะครับ เห็นไหม นี่ ตัวโล่งเลยนะครับ เกาะก็ใส่อยู่นะครับ นี่ เห็นไหมเกาะใส่อยู่ นี่ สุดยอด โอเค ก็มานี้ครับ มันทุกชุดเลยเนาะ ทุกชุดเลย ที่เห็นอยู่ด้านล่างผมเนี่ย ชุดเกาะหนัง ชุดเกาะโซ่ ชุดเกาะเหล็ก แล้วก็ทอง เพชร แล้วก็netherite ทุกอันเลยนะครับ ล่องหนหมดเลยเนาะ ผมก็จะใส่ให้ดูทุกชุดเลยนะครับ โอเค ฮะ มาทำการถอดชุดออก อ๋อ ตกใจหมด งงเลย กดไปแล้วปุ่มมันค้างไม่ยอมเด้งขึ้นมา เอามาอันนี้ต่อ โอเค ใส่ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมซ้ายบน เห็นตัวละครไหมครับ ซ้ายบน ไม่มีเกาะเลยเนาะ นี่ เห็นปะ เป็นไง แต่ว่าเกาะมันยังขึ้นนะครับ ซ้ายล่างเห็นปะ ยังมีค่าความคงทนของเกาะนะครับ เกาะมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันแค่ล่องหนเฉยๆเนาะ เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องอันนี้ก็ได้นี่หว่า ไม่ต้องถอดก็ได้ โอเค ต่อไปชุดเหล็กนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ซ้ายบน แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่เหมือนกันเนาะ ล่องหนหมดเลยนะครับ โอเค คลิปนี้อาจจะไป คลิปนี้มันอาจจะไปไว้หน่อย แล้วก็คลิปสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากจริงเนาะ มันมีแค่ ชุดเกราะล่องหนเนาะ ผมก็ทำขึ้นมาเองเนาะสำหรับตอนนี้ขอย้ำอีกทีนะว่าทำขึ้นมาเองเนาะ นี่ เพราะว่ารำคาญเนี่ยเกราะบัง skin <laughs> รำคาญเลยทำขึ้นมาซะเลย โอเค ต่อไป เพชร อันนี้ไม่ได้ทำ addon นี้ไม่ได้ทำยากเท่าไหร่ครับ คือมันแค่เข้าไปทำการในเนี้ย เปลี่ยนไอเนี้ยเหรอไฟล์รูปภาพของเปลี่ยนภาพของไอพวกเกาะห้องนี้ให้มันกลายเป็นภาพแบบไม่มีอะไรเลยอะลบออกให้หมดเลย มันก็จะแบบมันก็จะเลยไม่มีเกาะเห็นไหมโอเค ต่อไปครับชุดเกราะในสุดท้าย Netherite ตอนแรกที่ผมทำมัน bug นะชุดเกราะ Netherite อะ มันติดอยู่อันเดียวเลยเว้ย มันติดอยู่อันเดียวเลยตอนแรก แล้วแบบ พอก็แบบบอกว่าพี่เหลือไว้ชุดหนึ่งก็ได้แบบล่องหนทุกชุดยกเว้นชุด Netherite อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ก็แล้วรอบนั้นคือมัน bug มันชุดเกราะ Netherite มันติดด้วยก็เอ๊ะทำตามพอดีไหมว่าหรือว่าเอาล่องหนไปหมดเลย มาล่องหนหมดเลยดีกว่า <laughs> จะได้แบบไม่มีอะไรบัง skin เพราะชุดเกราะ Netherite มันดีสุดในเกมไงสุดท้ายแล้วก็ต้องใส่ Netherite อยู่ดี อ่ะก็ตัวลงหมดแล้วครับตอนนี้ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับสำหรับออนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการแตกไฟล์นะครับ เพราะว่าผมทำเป็นแบบ zip เนาะทำให้แบบ MC on ไม่เป็น ก็ทำเป็น zip นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการโหลดแล้วก็ การแตกไฟล์แล้วก็ ลงนะครับ เข้าเกมเนาะใส่รอเข้าเกมเนาะไปดูกันเลย เอาละครับ หลังจากกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดที่ว่าอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ กดเข้ามาก็จะมาที่หน้านี้นะครับ หน้าโหลด MediaFire เนาะ ก็ทำการกดดาวน์โหลดไปได้เลยครับนะ ก็จะได้ไฟล์แบบ zip มา ซึ่งถ้าดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดด้วยโคมนะครับ มันก็อยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดเนาะ แต่ผมดาวน์โหลดด้วยแอป UC Browser มันก็จะอยู่ในแอป มันก็จะอยู่ในไฟล์ UC Download นะครับไปตัดไปที่แอป ES File นะครับ เอาละครับ ก็เข้ามาที่แอป ES File นะครับ ก็มาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปว่าของผมอยู่ใน UC Download เนาะ ก็กดเข้าไป อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่อยู่ในนี้นี่หว่า โทษโทษโทษ ลืมไปครับ ลืมไป เพราะว่าไอ้นี่ผมไม่ได้โหลดไง คือทำ add-on ขึ้นมาเอง <laughs> ลืมไปโทษที sorry ลืมไปว่าทำขึ้นมาเอง แล้วเมื่อกี้ก็พาไปนะดาวน์โหลดมาไงเลยเบลอๆหน่อย ซึ่งมันจะอยู่ในนี้นะครับ นี่ผมเอาวางไว้ในนี้เนาะ ก็ทำการกดแตกไฟล์ได้เลยครับ กดแตกไฟล์ โอเค นี้เราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มานะครับ นี่ เห็นไหมไฟล์ตัวนี้นะครับ โอเค เราทำการ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ปุ๊บ มันก็จะมีอันนี้นะครับ ให้กดอันนี้มา กดตัด แล้วก็เข้ามาที่คอมโมแจงนะครับ คือมาที่หน้าเกม คอมโมแจง แล้วก็ Resource Pack นะครับ แล้วก็กดวางลงไปเลยครับ โอเค ทีนี้เราก็เข้าเกม Minecraft นะครับ โอเคครับ ก็กำลังเข้า Minecraft เนาะ อ้าว ฮัลโหล จอดำ มาแล้ว โอเค ก็รอสักครู่นะครับ โทรศัพท์ผมก็จะช้าหน่อย เข้ามาแล้วนี่ไง โอเค โอเค ก็มาที่ setting นะครับ setting นะ ที่หน้าจอนี้ผมแตกต่างจากคนอื่นไม่ใช่อะไรนะครับ ผมใส่ resource pack ไว้เนาะ อ่ะ นี่นะครับ ขึ้นแล้วเห็นไหม Invisible Armor นะครับ เห็นเปล่า Invisible Armor เนาะ ก็จะทำให้เราเกราะล่องหนนั่นเอง เราจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาใส่ไว้ที่หน้าเกมก็ได้เนาะ เราไปเล่น map ของใคร ไปเล่น map ของคนอื่น หรือว่าเล่น map ตัวเองมันก็ยังขึ้นนะครับ แบบเกราะล่องหนนะเนาะ resource pack ล่องหนมันก็ยังขึ้น แต่ถ้าเกิดเราต้องการใส่ไว้ใน map นะครับ ให้ทุกคนที่เข้ามาใน map เราแบบ เห็นไม่เห็นเกราะกันทุกคนมันก็เอามาใส่ใน map ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็กด create ไปได้เลยเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย